AI เนี่ยมันไม่ได้แค่เอา Data ไปใส่ แต่มันสามารถแปลผลแล้วคุยกับคนได้เลย AI จะเอา Data พฤติกรรมของคนเนี่ยเข้ามาประกอบ จะทำให้เราตัดสินใจเลือกหุ้นได้ถูกต้องและเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมทศพรโสพลเสถียรสุขนะครับ จากรายการ Fin Invest นะครับ วันนี้เนี่ยมีเรื่องที่อยากจะมานั่งคุยกันนะครับ เป็นเรื่องที่มีการคุยกันหนาหูเลยในเรื่องของการลงทุนโดยใช้ AI นะครับ ก็คงจะหนีจากใครไม่ได้นะครับ ต้องเชิญคนนี้ครับ คุณสินธนันท์บุญยอดนะครับ บมจ.หลักทรัพย์บัวหลวงมานั่งคุยกันในเรื่องนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับ คุณสินธนันท์ครับ
ครับ สวัสดีครับพี่ทศครับ
ครับผมครับขออนุญาตเรียกคุณเน็ตแล้วกันนะครับ
ครับผม
โอเคครับ เรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยดีกว่าคุณเน็ต อย่างแรกเลยอยากให้คุณเน็ตอธิบายก่อนว่าไอการลงทุนด้วย AI เนี่ยมันสามารถ วิเคราะห์แล้วก็สามารถแบบลงทุนได้ผลตอบแทนดีกว่าคนจริงๆในการลงทุนหรือเปล่า
แต่ก่อนอื่นขอปูพื้นนิดนึงแล้วกันนะ จริงๆคำว่า AI เนี่ยเราใช้กันมาผมว่าน่าจะเกือบ10ปีนะครับ เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ในสายเทคโนโลยีนะครับ แต่มันเพิ่งมาดังเนี่ยปี2ปีนี่แหละที่คนรู้จักกันก็คือตัว ChatGPT ใช่ไหมครับ
ครับ
ใน OpenAI แต่เอางั้นผมให้ชื่อง่ายๆแล้วกัน เราเรียกว่า traditional AI ยุคเก่า AI ยุคเก่า
อืม
นะครับ ถ้าใครเคยใช้
<laughs>
AI ยุคเก่าเนี่ยก็คือเอา Data เนี่ยเขาเรียกว่ามาประมวลผลแล้วกันนะครับ ข้อดีของ AI นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยคือมันประมวลผลเก่ง ใส่ Data เข้าไปเยอะๆเนี่ยมันสามารถประมวลผลได้นะครับว่า Data ตัวนี้มันเกี่ยวพันกับตัวนี้หรือเปล่า แล้วเราจะไปวิเคราะห์ยังไงต่อนะครับ นั่นคือสมัยก่อนเราเรียกว่า traditional AI จริงๆใช้มาสักพักแล้ว แล้วก็ในเรื่องของการลงทุนเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็ใช้อยู่นะครับ
ครับ
ภาษาลงทุนเราจะเรียกว่า quant นะครับ quantitative
ครับ
นะครับ investment ก็มีทั้งข้อมูลพื้นฐาน ข้อมูลเทคนิค ข้อมูลตัวเลขอากาศ ข้อมูลอะไรเงี้ยมาใส่เข้าในโมเดล แล้วก็ให้นักวิเคราะห์เนี่ยแปลผลออกมาในเรื่องของการลงทุนได้นะครับ เพราะฉะนั้น AI พี่ทศอันดับแรกเลยเขาใช้กันมานานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการลงทุนในยุคปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเริ่มเปลี่ยนไป แต่ก่อนเนี่ยเราก็จะ หานักวิเคราะห์มาอธิบายให้ฟัง หรืออย่างพี่ทศเป็น advisor เหมือนกันใช่ไหมผู้นำการลงทุนอย่างเงี้ย
อืมครับ
พี่ทศก็จะไปอ่านข้อมูลมาเล่าให้ทุกคนฟัง
ครับ ใช่
นะครับ แต่ตัวใหม่ที่เขาพูดถึงกันเยอะๆเนี่ยนะภาษาเขาเรียกว่า generative AI นะครับ
อืม
มันไม่ได้แค่เอา Data ไปใส่ แต่มันสามารถแปลผลแล้วคุยกับคนได้เลย อันนี้คือ key point หลัก นะครับ ก็สามารถคุยกันได้เลยเห็น Data ตัวนี้ออกมานะครับ งบการเงินของบริษัทออกมา มันสามารถแปลผลงบการเงินเนี่ย
ครับ
แล้วอธิบายให้นักลงทุนฟังเนี่ยได้เลย
อืม
แล้วก็มันไม่มีวันหยุดถูกไหมพี่ทศ มันไม่เหมือนมนุษย์ <laughs> เขาคุยได้ตลอด 24 ชั่วโมง
<laughs>
อยากคุยกับใครก็คุยได้
คุย ได้ไม่หยุด
ใช่
<laughs> โอเค งั้นเมื่อกี้เนี่ยเน็ตพูดว่าเราเริ่มจาก traditional นะครับก็คือมาจากการที่เราเอา
ครับ
big data สมัยก่อนใช้คำว่า big data ใช่ไหมที่เน็ตบอกนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาที่ quant นะก็คือให้มันเริ่มแปลผล เสร็จแล้วตอนเนี้ยมันมา
ใช่
generic แล้วก็คือพูดง่ายๆว่ามันคุยได้ด้วยนะครับ
อาถูกต้องนี่คือ
จริงๆอยากให้เน็ตอธิบายถึงกระบวนการทำงานหน่อยว่า
key point ครับ
อย่างสมมติว่าเราใช้ AI ในการที่จะให้มันเลือกการลงทุนเนี่ย มันมีวิธีการยังไง
อืม
ขั้นตอนเราต้องทำอะไรกับมันก่อน มันถึงจะออกมาเป็นวิธีการที่มันจะเลือกแนวทางการลงทุนให้เราอะ
อันดับแรกเลยนะครับ step นะผมว่าไล่ step ง่ายๆนะครับอันดับแรกเลยคือเอา Data เนี่ยมาประมวลผล นะครับแล้วเวลาเขาเลือกเอายกตัวอย่างอย่างหุ้นก็ได้นะครับเวลาคุณอยากลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ย Data เนี่ยมันก็จะประมวลผลออกมาว่าในช่วงนี้หุ้นเนี่ยตัวไหนน่าสนใจ สมมติว่าเขากางมาให้10ตัวนะครับ
ครับ
แต่คำถามคือ10ตัวเนี้ยควรจะเลือกตัวไหนดีอันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นปัญหาของนักลงทุนในยุคปัจจุบันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเลือกตัวไหนดีเนี่ยมันต้องมีคน
ครับ
pick up ถูกไหม นะครับว่าไอ้หุ้นตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ถ้าโดยปกตินะครับก็จะใช้นักวิเคราะห์หรือใช้
ครับ
เนี่ยพวกเรานี่แหละผู้แนะนำการลงทุนบอกตัวนี้ดีกว่าพี่ตัวนี้เหมาะกับนักลงทุนคนนี้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
นั่นคืออันดับแรกนะครับแต่ถ้าเกิดจะบอกว่าเอ้ยนักลงทุนเนี่ยบอกเห็นหุ้น10ตัวนี้น่าลงทุนนะครับ
อืม
แต่จะใช้ AI เลือกนะครับเลือกว่าตัวไหนเหมาะกับเราเนี่ยจริงๆมันมี logic อีกอันนึงนะครับอันนี้เป็น key อีกอันนึงที่อนาคตผมว่าน่าจะเจอกันแน่ๆเราเรียกว่าพฤติกรรมของนักลงทุน คนเนี้ย
อื
match กับเราหรือเปล่าลูกค้าคนนี้อาจจะบอกว่าเอ้ยฉันสามารถรับความเสี่ยงได้ค่อนข้างต่ำนะเพราะฉะนั้นในหุ้น10ตัวขอเอาหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำๆหน่อยไม่เอาความเสี่ยงสูง
ม
เนี่ย AI จะเริ่มเอา Data อีกอันนึงที่เป็นเขาเรียกพฤติกรรมของคนเนี่ยเข้ามาประกอบมากขึ้นนะครับแล้วก็จะ pick up สิ่งที่ถูกต้องกับคนคนนั้นให้เองโดยอัตโนมัตินี่คือ key เหมือนกันที่เขาเรียกว่าเป็นอีก next step ผมว่าตอนนี้พูดถึงกันเยอะนะพฤติกรรมเขาเรียกว่าพฤติกรรมของนักลงทุนนะครับถ้ามาใส่ในโมเดลมันจะสามารถเลือกจาก Data ที่เป็นปกติบวกกับพฤติกรรมของเราเข้าไปด้วยตรงใจเรามากที่สุดครับเพราะฉะนั้นจะทำให้เราตัดสินใจเลือกหุ้นได้ถูกต้องและเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ดีขึ้นครับ
อืมโอเคขออนุญาตกลับไปสู่ traditional อย่างผมเนาะเดิมเนี่ยเราเป็นผู้แนะนำนะเราก็ต้องคุยเรื่องของความเสี่ยงทำ
ครับ
risk profile นะครับแล้วก็พอเราเห็นปั๊บเนี่ยเราก็ต้องเชื่อมั่นว่าเขาทำจริงเป็น
ใช่
risk profile ที่เกิดจากความตั้งใจของเขาจริงๆแล้วถึงจะมาวางแผนการลงทุนแต่อันนี้ก็คือว่าถ้าพูดง่ายๆว่าจริงๆถ้าถามผมก็คือถ้า Data ที่เขาใส่มันผิด จริงๆแล้ว
อืม
AI มันมีโอกาสเจอไหมสมมติว่าลูกค้าจะบอกว่าจริงๆผมเป็นคนชอบเสี่ยงแต่แบบก็แต่ว่าจริงๆสมมตินะเอาไว้ว่าไม่ชอบเสี่ยงแต่แบบอยากเล่นหุ้นน่ะก็เลยใส่มันเสี่ยงๆเสร็จพอสุดท้ายเนี่ยพอ AI สั่งให้ทำอะไรไม่ทำสักทีอย่างเงี้ย AI จะรู้ไหมว่าจริงๆแล้วสุดท้ายเป็นคนไม่เสี่ยง
อืม ความฉลาดของ AI นะพี่เขาเรียกว่ามี logic ที่ชัดเจนนะครับอายกตัวอย่างแล้วกันนะคำถามในเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ความเสี่ยงคำถามคำถามหนึ่งแล้วกันนะครับคำถามนี้ผมว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะหลอกตัวเองก็คือคุณเนี่ยมีสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินหรือเปล่า ถ้าตัวเลขส่วนใหญ่ก็จะตอบว่ามีเยอะกว่า ถูกไหม
<chuckles>
ไม่มีใครตอบว่าหนี้สินเยอะกว่าหรอกเพราะถ้าเกิดมีหนี้สินเยอะกว่าก็ไม่สามารถลงทุนได้ถูกไหมเพราะว่าเราต้องใช้เงินส่วนเกินลงทุนนะครับเนี่ยอันเนี้ยพอ
เออ ใช่ ใช่ ใช่
AI บอกว่ามีน้อยกว่าแต่พอใส่สินทรัพย์พอไปกรอกเป็นตัวเลขนะมีสินทรัพย์เท่าไหร่มีหนี้สินเท่าไหร่ AI แปลผลจากตัวเลขออกมาอ้าวคำตอบนี้เนี่ยอาจจะขัดแย้งกัน AI เขารู้นะเพราะว่า
<chuckles>
Data ที่คุณให้มาสิ่งที่
เออ
AI Learning เนี่ยเขาค่อนข้างรู้นะครับเพราะฉะนั้นรู้แล้วเนี่ยเขาจะไปวิเคราะห์อะไรต่อเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเรียกว่ารายรับของเราหรือสินทรัพย์ของเราเนี่ยยังน้อยกว่าหนี้สินหรือใกล้เคียงกัน
อืม ครับ
AI ก็อาจจะความเสี่ยงต่ำหน่อยนะครับอาจจะไม่ไปความเสี่ยงสูงอย่างที่เราต้องการนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันก็อยู่ที่เราจะสอน AI ให้บอกว่าดู Data ก่อนนะว่าโปรไฟล์ในการตอบคำถามเนี่ย10ข้อเนี่ยมันขัดแย้งกันหรือเปล่าถ้าขัดแย้งกันเริ่มจากความเสี่ยงต่ำก่อนอย่าเพิ่งไปให้ความเสี่ยงสูงและค่อยๆไล่ระดับไปทีหลังนะครับนี่ก็คือลักษณะอีกอันหนึ่งที่ AI จะฉลาดมากๆในอนาคตนะครับพี่ทศ
อาโอเคแล้วจะมีอย่างเราไปทำไมล่ะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เน็ตมีคำถามว่าแล้วจริงๆแล้ววันเนี้ยไอ้ AI แบบไหนเนี่ยที่เขาใช้ในการลงทุนผมเคยได้ยินคำว่า predictive AI นะมันคืออะไรอะ
ใช่นะครับก็คือการคาดการณ์อนาคตของการลงทุนนั่นเองนะครับอย่างเมื่อกี้เราบอกเรื่องตัวเลขแล้วถูกไหมครับพี่ทศเราอธิบายให้ฟังตัวเลขออก
ครับ
output ออกมานะครับแต่ใน step ถัดไปที่ผมว่าตอนนี้เริ่มใช้กันแล้วนะยกตัวอย่างอย่างทางมอร์แกนนะครับตอนนี้นี่เขาประกาศออกมาแล้วนะครับก็คืออันดับแรกเนี่ยเวลา
ครับ
AI จะให้เขาเรียกว่า advice การลงทุนเนี่ยนะครับหรือคนจะ advice การลงทุนพวกเราต้องไปสอบ license ถูกไหม นะครับสอบ license ก็จะอธิบายให้ฟังว่าคุณมีความรู้เกี่ยวกับตราสารเรื่องการลงทุนอะไรบ้าง มี ethic ไหมนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าเกิด AI จะผ่านด่านนี้ได้ AI ก็ต้องไปสอบ <laughs> AI ตัวนี้ต้องสอบ
แล้วต้องสอบ ethic ไหมถามจริง AI ต้องสอบ ethic ไหม <chuckles>
ethic ด้วย ต้องสอบ ethic ด้วยว่าผ่านหรือเปล่านะแต่ผมเชื่อว่า
อืม
AI 80% จะผ่านเพราะเขาเก่งเรื่อง logic เก่งคำนวณแน่ๆนะครับเพราะถ้าเกิดเขาสอบผ่านแล้วเนี่ยสิ่งถัดไปก็คือเวลาเขา
อืมอืม
advice ลูกค้า AI เนี่ย advice ลูกค้าเนี่ย advice ได้ไหม predictive data ให้ได้หรือเปล่านะครับคือสื่อสารสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้หรือเปล่าแต่เขายังไม่ไปถึง step นั้นเพราะนั้นอันดับแรกเขาก็เลยบอกว่างั้น predictive ให้ advisor อย่างพวกเราก่อน
อืม
ถ้าเกิดเราเห็น data ที่ AI predictive มาว่าอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับเราเพิ่งเลือกตั้งเสร็จเนาะนะครับเราตอนกำลังได้นายกใช่ไหมครับเชื่อไหมว่าถ้าเกิดกลับไปดู stat นะครับ 70% หลังจากที่เราได้รัฐบาลใหม่เนี่ยตลาดหุ้นจะขึ้น
อืม
AI ก็จะเอาสารตัวนี้นะครับปัจจุบันยังไม่สามารถส่งไปหาลูกค้าได้ถูกไหมก็ส่งมาหา advisor ก่อน
อืม
advisor ก็จะวิเคราะห์จริงหรือไม่จริงมัน based on
อืม
assumption อะไรบ้างจาก data ที่ AI predictive นะครับมันก็เลยทำให้ผู้
ครับ
advice ผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่าสามารถสร้างกลยุทธ์หรือแนะนำนักลงทุนเนี่ยได้ดีขึ้นจาก base ข้อมูลของ AI ที่ช่วยในปัจจุบันนะครับตอนนี้ยังถึง step นี้อยู่ แต่ถ้าวันหนึ่งผมว่าถ้าเกิด
ครับ
AI เขาเก่งมากๆเนี่ยเขาอาจจะแซงพวกเรานะ ต้องแซงแน่ๆ
เออ
นะครับ
เออ นั่นกำลังจะถามต่อไปว่าแล้วมันมีโอกาสไหมว่าแบบอยู่ๆเนี่ยไม่ต้องแล้วแบบสมมุติว่าผมเอาตัวตนของผมมาใส่ให้ AI รับรู้เสร็จปั๊บไอ้มันก็มีไอ้ predictive AI เรียบร้อยเสร็จปั๊บบอกโอเค you ช่วยเทรดให้ผมได้เลย มีโอกาสไหม
อ๋อ มีแน่นอนตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นกระแสเลยนะทุกที่นี่พยายามทำแบบนี้กันหมดนะครับ
เออ เออ อื
AI เนี่ยอย่างตัว
ม
ล่าสุดอย่าง ChatGPT นะผมก็ลองเล่นนะ
ครับ
มันจะมีอยู่2ตัวก็คือ ChatGPT นะครับแล้วก็จะมีของ Google ชื่อ Bard นะครับ2ตัวนี้ผมว่าเป็น2ตัวที่น่าจะเป็นผู้นำทางด้าน AI ในอนาคตแต่จริงอย่าง Google ก็มี Meta ก็มีของเขาเองนะครับมีอีกหลายๆเจ้า Tech Company ส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าเตรียมพัฒนา AI ทั้งนั้นนะครับและความสามารถของมันอันหนึ่งก็คือการ pretend เป็นใครบางคน นี่ สามารถแสดงเป็นตัวผมก็ได้เพราะผมสอน AI ตัวนี้อยู่ผมต้องการสร้าง AI ตัวนี้เนี่ยทำหน้าที่ทำงานแทนผมทุกอย่างเนี่ยผมก็จะสอนเข้าไปเพื่อเอาไว้สื่อสารกับนักลงทุนนะครับเนี่ยผมว่าอันนี้น่าสนใจนะครับหรือ pretend เป็นผู้จัดการกองทุนในอนาคต
เทรดเลยเทรดเลย
นี่ก็สามารถ pre-trade เลยอัตโนมัติเลยนะครับนี่ก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะอย่างปัจจุบันเนี่ยหลักทรัพย์บัวหลวงเราเองเนี่ยเราจะมีเขาเรียกว่า
อ๋อ
robot trade นะครับเวลานักลงทุน ให้เงินมาเราก็มีเขาเรียกว่า private fund นะเขาเรียกว่าเป็น private fund นะครับแล้วก็มี robot เนี่ยเทรดตาม logic ที่เรา config ไว้ นะครับที่จริงเราเริ่มไปสักพักละนะครับแต่อนาคตเนี่ยตอนนี้ยังใช้คนเขาเรียกว่าควบคุมอยู่ แต่ถ้าเกิด AI มันเก่งจริงๆในอนาคตและใช้ logic เก่งมากเนี่ยอนาคตมันก็เป็นอีกขั้นหนึ่งที่สิ่งที่เราต้อง explore ต่อว่ามันสามารถเป็นไปได้หรือเปล่าที่ AI จะเทรดตามกลยุทธ์หรือ strategy ที่เราวางไว้ นะครับ
อืมแล้วจริงๆมีโอกาสว่า AI อาจจะคิด strategy ของตัวเองได้เนาะ
เป็นไปได้นะครับเพราะว่า
อา ใช่ไหม
ข้อมูลเนี่ยมันเรียนอยู่บนข้อมูลนะครับถ้าข้อมูลบางอย่างเนี่ยที่เราใส่เข้าไปนะครับว่าเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจ
ใช่
แต่ตัวเราเองอาจจะไม่วิเคราะห์ตัวเลขตัวนี้มาก่อนแต่เราลองใส่เข้าไปดู
อา
AI บอกว่าเฮ้ยข้อมูลอันเนี้ยมันมีบางอย่างที่เขาเรียกว่า
ใช่ๆ
significant อะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะพี่มีนัยสำคัญบางอย่างกับ
ครับ อาๆๆใช่ๆ
data ตัวนี้ ในบางช่วงเวลา AI จะเห็นตัวนี้ทันทีและก็สามารถเอาไปสร้างเป็นกลยุทธ์ของตัวเองก็ได้นะครับนั่นคือความฉลาดของมัน
อา เพราะตอนนี้ล่ะเรายังเอาตัวเองอยู่ในตลาดเดียวถูกไหมถ้าวันหนึ่งมันได้เห็นหลายๆตลาดตัว
นะครับ ใช่
AI ได้เห็นหลายๆตลาดเนี่ยมันก็สามารถหาช่องทาง arbitrage ได้หรือหาช่องทางในการทำกำไรในหลายๆ
ถูก
product ในพร้อมๆกันได้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับครับ
เราพูดทั้งหมดแล้วเน็ต พี่ถามคำเดียวเหอะ มีความเสี่ยงไหมใช้ AI ทำแบบนี้เนี่ย เหมือน Terminator ในอนาคตไหมแบบเนี้ย
โอ้จริงๆ โอ้มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับแต่อย่างแรกเลยนะครับทุกคนไม่ต้องตกใจกลัวไปนะผมว่าอันดับแรกเลยเนี่ยความที่เราเป็นมนุษย์ถูกไหมพี่นะครับ AI ยังไงก็คือทำได้เหมือน
อา อืม
robot นะครับแต่การที่เราเป็นคนเนี่ย skill เราต้องมากกว่าถูกไหมอันดับแรกเลยเนี่ยเราเจอกันตัวต่อตัวเนี่ยผมกับพี่ทศเจอกันหรือท่านผู้ฟังเนี่ยฟังกันอยู่เห็นผมเป็นตัวตนจริงๆนะ <laughs> ผมไม่ได้ AI มาพูดพี่ทศคนจริงนะคุยกันจริงๆมีความน่าเชื่อถือ
อืม
ตรวจสอบได้ว่าเราเป็นใครนะครับสามารถตรวจสอบไปที่หน่วยงานก็ได้ว่าเป็น
เออ อืม
advisor จริงไหมนะครับอันนี้คืออันดับแรกนะครับคือการเป็นคนเนี่ยสามารถคุยได้นะครับมี
อาใช่
human touch นะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยเขาเรียกว่าทักษะของการพูดคุยหรือสื่อสารเนี่ยผมว่ายังไงเห็นตัวตนกันจริงๆเนี่ย face to face เนี่ยหรือผ่านกล้องกันอย่างเงี้ยดีกว่าแน่นอน
อืม
ขณะที่ AI ส่วนใหญ่เขาแชทตอบอย่างเดียวถูกไหมนะครับพี่
ครับ อาใช่
เพราะฉะนั้นความเสี่ยงของ
ใช่
AI เนี่ยก็คือการที่เขาสามารถสร้างคอนเทนต์อะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ยหรือ generate คำวิเคราะห์อะไรออกมาก็ตามเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่ามันถูกหรือผิดตอนที่เขา
อืม
generate ออกไป
อือฮึ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเอาไปใช้เนี่ยแล้วคนเห็น Data ตัวนี้ออกไปแล้วบอกว่าเฮ้ย Data ตัวนี้เนี่ย เอาว่าฉันเชื่อ AI แล้วกันโดยที่ฉันไม่ตรวจสอบนะครับก็อาจจะเกิดความเสี่ยงจากการลงทุนของคุณได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่จะนำไปใช้นำข้อมูลจาก
อา อืม
AI ไปใช้ก็ต้องมีความสามารถส่วนหนึ่งในการที่จะเขาเรียกว่าเข้าใจว่า AI ตัวนี้เป็น AI จริงๆไม่ใช่มาหลอกเรานะอยู่ดีอยากหลอกให้โอนตังค์เนี่ย <laughs> บอกว่าแต่เราก็เอ๊ะบางอย่างนะครับที่ตอนนี้ทุกคนโดนหลอกกันอยู่เนี่ย
<laughs> อาๆ
ผมว่าส่วนหนึ่งคือเราไม่ได้เจอหน้ากันถูกไหมนะครับเราเจอกันแต่ทางแชทเราเจอกันแต่ทางโทรศัพท์นะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่าการที่พวกเราเนี่ยสามารถเขาเรียกว่าวิเคราะห์สิ่งที่เราได้รับสารมานะครับยังเป็นสิ่งสำคัญอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อาใช่ อืม อืม
AI มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับเพราะเขา generate อะไรออกมาก็ได้เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราก็ต้องวิเคราะห์ให้เป็น
ครับ ครับ
นะครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณสินธนันท์บุญยอดนะครับจากบมจหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับวันนี้ได้ให้ความรู้กับพวกเราในเรื่องของ AI กันพอสมควรนะครับขอบคุณมากครับคุณเนทครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ในรายการ Fin Invest ทางช่องทาง Bangkok Bank SME Podcast สำหรับวันนี้สวัสดีครับ